ครับทุกท่านวันนี้วันที่ แปด เดือน หนึ่ง ปี หกห้า นะครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟของ babydoge Bitcoin Dogecoin Shiba Inu นะครับผม อตอนนี้ สิบโมงสี่สิบหก นาทีนะครับ สิ่งที่ผมพูดต่อจากนี้ไปนะครับ ไม่ใช่เป็นการชักชวนหรือชี้นำให้คุณซื้อเหรียญใดเหรียญหนึ่ง การที่คุณเห็นหน้าจอของผมนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องซื้อตามนะครับ การที่คุณไม่เห็นผม สมมติว่าวันก่อนเคยมีอยู่ สิบ ตัวหรือมีตัวนี้ แล้ววันนี้ผมไม่ดึงขึ้นมาแล้วหน้าจอ แสดงว่าผมไม่ลงทุนแล้ว หรือหรือผมจะซื้อเพิ่ม หรือผมจะมีตัวอื่น นั้นมันเป็นปัญหาของผม แต่อย่ามายึดติดว่าเออทำไมผมไม่เอาขึ้นมาแล้วบนหน้าจอ มันไม่ใช่นะครับ นี่คือเป็นปัญหาของผม คุณไม่ต้องมาถามผมลักษณะแบบนี้นะครับ บางครั้งผมซื้อวินาทีนี้ผมขายทิ้งเลย บางครั้งผมซื้อแล้วผมไม่สนใจมันแล้วผมเก็บเข้ากระเป๋าแล้วผมไม่ต้องทำนะครับ เพราะเหรียญบางตัวทุกคนไม่ได้รู้ แต่ผมต้องจำเป็นยกตัวอย่าง ชิบะหรือ babydoge หรือ Dogecoin นะครับ ต้องพูดเกือบทุกๆวัน นะครับผมก็อยากจะมาเล่าไว้เพื่อนๆฟังว่า อย่าเอามาเป็นประเด็นนะครับ ว่ากับการที่ผมไม่ list เหรียญอะไรขึ้นมาอยู่บนหน้าจอว่าผมจะต้องซื้อหรือขาย ที่ผม list มา Bitcoin ชิบะ Dogecoin babydoge สี่ตัวนี้ผมอาจจะไม่มีแม้แต่ เหรียญเดียวเลยก็ได้ แต่ผมก็ยังคงต้องทำคลิปแค่อยากบอกให้รู้ว่าเออไม่ใช่ว่าเห็นผมโพสต์ตัวโน้นตัวนี้สุดท้ายยังถืออยู่ไหมกลับมาถาม แล้วมันอาจจะราคาลงหนัก แล้วมาถามผมว่ายังถืออยู่ไหมอย่าเอาผมไปเป็นประเด็นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ชวนให้คุณซื้อหรือขายนะครับ คลิปที่ผมทำทุกคลิปนะครับ ก็เป็นคลิปที่ออกมาจากประสบการณ์ผมทั้งผิดทั้งถูก และไม่ใช่บอกว่าประสบการณ์นี้จะประสบความสำเร็จนะครับ มันไม่ได้บอกชักชวนให้คุณมาแบบนี้ไม่ต้องมาเชื่อผมนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ คุณต้องตัดสินใจและเรียนรู้ด้วยตัวเองนี่คือประสบการณ์ของคุณนะครับ ถ้าคุณบอกว่าห้างเป็นมือใหม่ มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่จะไม่ขาดทุนเนี่ย คุณเอาเปรียบคนมือเก่าที่ลงทุนมาเป็นสิบปีเขายังต้องขาดทุนนะครับ ไม่ต้องมาเอาคำว่ามือใหม่มาหักล้างเพื่อให้คนสงสาร เพื่อให้ตลาดหุ้นสงสารคุณ เพื่อให้ตลาดคริปโตสงสารคุณนะครับ ว่าเป็นมือใหม่ต้องไม่ขาดทุนนะครับ เป็นไปไม่ได้ มือใหม่ต้องโดนนะครับ นะครับ มือใหม่ต้องโดนก่อน ต้องขาดทุนก่อน ขาดทุนในที่นี้หมายความว่ามีเงินหนึ่งร้อยบาท สองร้อยบาท อาจจะขาดทุนลงเหลือห้าสิบบาท ถ้าขายทิ้งก็ได้แค่ห้าสิบ อ่า นี่คือเราลองผิดลองถูก แต่ไม่ใช่มือใหม่ตอนอายุเจ็ดสิบปี แล้วมาลงทุนด้วยเงินเกษียณก็สุดท้าย สามสี่ ล้าน แล้วตูมเดียวในโลกคริปโต สุดท้ายถ้ามันลงมาคุณไม่เคยผ่าน ยาคุณไม่เคยผ่านประสบการณ์ คุณไม่เคยทำงานในห้องแอร์คุณไม่เคยทำงานก่อสร้าง คุณไม่เคยทำนาทำไร่ทำสวน เมื่อคุณทำแต่งานในออฟฟิศ เมื่อคุณไปตากแดดไปถางป่า ไปทำนาทำไร่สุดท้ายคุณทำได้แค่ สามสิบ นาที คุณก็จะเป็นลมนะครับ ลมแดดนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเราฝึกบ่อยๆ ทำ ทำหลากหลายสถานการณ์นะครับ ลงทุนหนัก กำไรเยอะดีใจ ขาดทุนหนักเราเครียด อย่างนู้นอย่างนี้มาผสมผสานนี่ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์นะครับ บนโลกใบนี้นะครับหลักการลงทุนของของเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยครับพูดตรงๆไม่ว่าที่ไหนแล้วแต่จะชอบพูดเร็วๆการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ศึกษาควรตัดสินใจดีๆก่อนการลงทุนพูดตัวนิดเดียวแต่เวลาชวนขายฝันหรือหรือให้ลงทุนซื้อเนี่ยโอ้ยิ่งใหญ่อลังการแต่ความเสี่ยงเตือนแค่นิดเดียวเพื่อรีบรีบพูดด้วยซ้ำไปเพราะคิดว่าส่วนนั้นมันเป็นส่วนที่ไม่สำคัญเป็นส่วนนั้นเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ถ้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงตึ๊ดๆคือคุณจะชวนขายกองทุนชวนอะไรไม่ว่าผมไม่ว่านะครับระบบธนาคารนะครับพอจะบอกว่า ทำไมการเตือนความเสี่ยงมันมีแค่นิดเดียว นะครับแต่ไอ้ชวนซื้อเนี่ย มีกฎหมายมารองรับเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ชวนซื้อแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยพูดเร็วพูดเร็วเลยนะครับ คุณแม่ทำไมไม่เอาชวนที่ว่าคำเตือนตรงนี้เยอะต่อให้เตือนสุดชีวิตแค่ไหนนะครับผมบอกไว้ต่อให้คุณนำมาเตือนแค่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายแล้วแต่นะครับแค่คุณเตือนเท่าไหร่ยิ่งเตือนคุณไม่ได้บอกว่ามันต้องใช้ชีวิตยังไงคุณแค่เตือนบอกว่ามีความเสี่ยงแต่คุณไม่ได้อธิบายว่าเสี่ยงต่อขาดทุนเสี่ยงต่อภาวะครอบครัวแตกแยกเสี่ยงต่อภาวะความเครียดในครอบครัวเสี่ยงต่อการไปยืมดอกร้อยละยี่มาลงทุนนะครับหรือนี่สิ่งที่ผมพูดผมเป็นมาหมดแล้วนะครับหรือเป็นการกดบัตรเครดิตมาลงทุนนี่คือความเสี่ยงไม่เอามาเสี่ยงนะถ้าถ้ามันลงหนักเดี๋ยวคุณต้องไปจ่ายดอกคุณไม่ผ่อนไม่ไหวเนี่ยครับนี่คือความเสี่ยงคุณต้องอธิบายเขาแต่ไม่ใช่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ศึกษาคุณตัดสินใจดีๆก่อนการลงทุนนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับก็ผมคิดฝากไว้ให้คิดนะครับผมคนที่คนที่มีอำนาจอะไรใครแล้วแต่นะครับผมแค่ว่าเราจะมาผมเองเนี่ยมามามาพูดถึงแบบเข้าถึงกับเพื่อนๆที่ทุนน้อยๆเราก็ทุนน้อยๆหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแบบนี้เราพอพอที่จะลงทุนได้ถ้าทำงานให้ตายสามสิบปีสี่สิบปีชีวิตเราก็ยังคงต้องต้องทำงานตลอดนะครับเป็นลูกจ้างเขาตลอดแต่ถ้าเกิดเราคิดได้ว่าเออกันอีกส่วนหนึ่งจากการสูบบุหรี่กินเหล้าเมายาเที่ยวเล่นการพนันหรือการไปทำเครื่องสำอางเสริมสวยทำหน้าทำเล็บมันเป็นปัญหาของคุณนะครับแต่เพียงแค่ว่าบางคนบอกห้างว่าไม่ไม่มีเงินไม่มีเงินแต่เอาไปใช้จ่ายอย่างนั้นมากกว่าแต่ผมเพียงแค่ว่าถ้าคุณประหยัดอดออมสักนิดนึงวันนี้ วันนี้กินส้มตำทุกเดือนคุณจะสิ้นเดือนคุณจะให้กับตัวเองว่าฉันจะต้องไปกิน อาหารในห้างมื้อละมาพันสองพันเพื่อตอบสนองตัวเองหรือว่าสองครั้งคุณลดเหลือความมั่งคั่งครั้งเดียวได้ไหม อาจจะกินมื้อละพันคุณอาจจะมากินมื้อแค่ละห้าร้อยได้ไหมอีกห้าร้อยเอาไปลงทุนไอ้ห้าร้อยลงทุนเนี่ย สองปีสามปีมันจะ ไม่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณออมสะสมสะสมเหมือนใกล้ก้านมะพร้าวนะครับแค่อันเดียวเขี่ยฟันนะครับแต่ถ้าเกิดรวมกันหลายๆก้านจะเป็นมัดเป็นมัดเป็นกวาดบ้านกวาดบ้านตีหัวหมาหมาก็ร้องตีหัวคนคนก็ตายนี่คือความหมายคือเหมือนกับเราลงทุนในการปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ถ้าคุณปลูกไม้เพื่อที่จะมาทำเป็นนั่งร้านคุณก็ได้แค่ต้นละสองร้อย สามร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแต่ถ้าเกิดคุณปลูกไม้เพื่อสี่สิบปีเพื่อลูกเพื่อ เรียกว่า เช่นไม้สักไม้พะยูงมันใช้เวลาใช่ไหมครับสิบปีคุณอาจจะได้ต้นละห้าพัน ยี่สิบปีคุณจะได้ต้นละหมื่น สี่สิบปีคุณอาจจะได้ต้นละห้าหมื่น ห้าหมื่นต้นละสองหมื่นก็ได้ ต้นละสองหมื่นคุณไปคูณกับร้อยต้นคูณละพันต้นคุณก็มีหลากหลายสิบล้านเหมือนกันนี่คือหลักคิดนะครับหรือไปคูณกับพันต้นไปคูณหมื่นหมื่นต้นหมื่นต้นพันต้นถ้าเกิดคุณมีที่ดินสามไร่สี่ไร่คุณปลูกพวกนี้ไปสุดท้ายงัวมากินคุณก็มีความเสี่ยงนะครับงัวกินมีความเสี่ยงคุณต้องเอามาปลูกใหม่นะกลับไปกลับมาก็เหมือนกันการลงทุนเปิดร้านกาแฟปีหนึ่งลงทุนสามแสนคุณเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่ห้าคุณต้องติดดอยตั้งแต่วันแรกแต่คุณไม่เคยคิดเพราะว่าคุณหนึ่งคุณต้องจ้างพนักงานต้องคอยไปเปิดประตู ต้องรู้ว่าโควิด คนเข้าร้านไหมหรือว่าเครื่องกาแฟเครื่องละหมื่นเครื่องละแสนแต่อยากได้เครื่องดีๆก็ทำเครื่องละแสน นะครับแล้วทีนี้ต้องจ้างคนพนักงานลาคลอดบ้างลูกไม่สบายบ้างยางรถมอเตอร์ไซค์ยางแตกบ้างกว่าจะโตไปถึงผู้จัดการลางานบ้างเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณผ่านไปห้าเดือนคุณจะรู้หรือเปล่าว่าคุณขายวันได้กี่แก้วถ้าเกิดว่าวันละร้อยแก้วสองร้อยแก้วถ้าเกิดวันหนึ่งมันขายไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยคือมันก็เป็นความไม่แน่นอนเหมือนกันก็คือดอยตั้งแต่วันแรกแต่ถ้าเกิดคุณหยุดกิจการสายป่านคุณมีแค่วัดดวงแค่สามเดือนถ้าเกิดหมดฉันยอมแพ้ลงทุนไปสามแสนคุณ เสียพนักงานอยู่แล้วทุกๆเดือนคุณรายได้ไม่พอคุณต้องหล่อเลี้ยงพนักงานสุดท้ายเหลือแค่ ไปไม่ไหว ให้พนักงานออก แล้วสุดท้ายคุณต้องมาขายเครื่องกาแฟที่คุณซื้อมาเครื่องละแสนอาจจะขายแค่เครื่องละห้าหมื่นเครื่องละสามหมื่นนี่คือหลักคิดนะครับผมไม่ได้เป็นผู้ประกอบการแบบนั้นแต่ผมมีความคิดลักษณะแบบนี้แต่ไม่ได้ว่านะครับแล้วแต่ว่าคุณจะตระหนักแบบไหน แต่นั่นแหละไอ้คำว่าดอยของคุณเนี่ยกับการที่คุณคาดหวังว่า Baby Doge ศูนย์จะหายไป สองตัวหนึ่งตัวภายในปีนี้ หรือปีไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าอีกห้าปีผมลงทุนเพื่อห้าปีเพื่อลูกถ้าคุณมองเพื่อลูกเงินก้อนนี้ดีกว่าไปซื้อประกันที่บอกว่ายี่สิบปีคุณจะได้สองแสน และคุณมาแลกกับ หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทกับคุณที่ไปออมอยู่ทุกๆเดือนเจ็ดร้อย หนึ่งพัน บาทไปออมไปออมกันจังออมออมออมแล้วก็ออมอีกยี่สิบปีฉันจะมีเงินนะ เพราะเขาเหล่านั้นเนี่ยเอาเงินเราเนี่ยไปลงทุนในหุ้นต่างๆที่มีปันผล ห้า หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เอาไหมเราแค่ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาคิดค่าความเสี่ยงไงครับค่าบริหารกองทุนค่าดูแลเพียงแค่คุณหย่อนเงินไปเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่การันตีว่ากองทุนนั้นจะ ดีเพราะบางกองทุนแบงก์ก็ยังบริหารผิดพลาดเลยนะครับลงทุนในสายการบินก็ยังผิดพลาดเลยที่เราเห็นอยู่นะครับจากหุ้นมูลค่าสิบบาทเหลือห้าบาทถ้าขายตอนนี้เราขาดทุนเท่านี้ถ้าเราลดเงินเราก็ได้แค่นี้สุดท้ายเราลงทุนเองดีกว่าครับเพื่อนๆฝากไว้คิดนะครับก็ไม่รู้พูดอะไรเหมือนกันถ้าเกิดเพื่อนๆฟังผมเนี่ยผมมีแต่สิ่งแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าเออวิเคราะห์ครับอย่างโน้นอย่างนี้มีหลายคนบอกว่ามั่วผมยอมรับว่าผมมั่วนะครับแต่แต่ผมเอาตัวผมรอดได้แต่เพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยถ้าคุณเก่งจริงๆอ่ะบางคนก็เขาไม่กล้าคอมเมนต์นะครับคนมีคุณภาพแต่พวกเก่งจริงไม่เก่งจริงเนี่ยชอบชอบคอมเมนต์นะครับแล้วตัวเองไม่รู้รอดเอาตัวเองรอดหรือเปล่านะครับที่มาคอมเมนต์คนอื่นเขาอะครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว บางคนให้เกียรตินะครับ บอกว่าเก่งมาก ทั้งทั้งที่เขาเก่งกว่าผมเยอะ บางคนให้เกียรตินะ ทั้งทั้งที่เขามีพอร์ตหลักร้อยร้อยล้าน เขายังคอมเมนต์ผม อ่า ผมก็แสดงเขาให้เกียรติผมนะครับ ดังนั้นแล้วเราไม่ได้ว่านะครับ นี่คือเป็นโลกของการลงทุน คือเส้นทางเราต้องต้องลงทุนแล้วต้องกำไร แต่ว่าถ้าขาดทุนเราต้องขาดทุนจำกัด รู้ว่าปิดก็ต้องออก อย่าฝืนอย่าดันนะครับ จังหวะไหนตลาดเล่นตัวไหนก็ต้องไปเล่นตัวนั้นนะครับ แต่ต้องรู้ให้จริงนะครับ โอเค คลิปนี้ผมจะมาทำกราฟของ Baby Doge นะครับ Baby Doge Baby Doge แล้วก็ Dogecoin Shiba Inu Bitcoin นะครับทำไมต้อง Bitcoin ต้องเอา Bitcoin เป็นตัวหลักก่อนนะครับ เพราะว่าเหรียญตัวอื่นมันตามหมด แต่ตอนนี้ที่ไม่ตาม Bitcoin ก็คือเหรียญ Baby Doge นะครับ ถ้าเกิดว่า Baby Doge Shiba Dogecoin เนี่ย Bit ถ้าเกิดถ้าเกิด Baby Doge Dogecoin Shiba Bitcoin ถ้าเกิดทุกตัวนี้ตาม Bitcoin ตอนนี้ Baby Doge เนี่ยอยู่ประมาณ อยู่ประมาณตรงนี้เพื่อนๆนะพูดจากใจเลยไม่ใช่เล่นๆ อยู่ประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยมันลงมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ Bitcoin อยู่ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ มันอยู่ที่ประมาณสักอ่า สองพัน นะครับผมนะ ที่จริงวันนี้ไม่ต้องลงแล้ว แต่มันขึ้นไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ นี่โซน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 การที่เราที่เราเก็บของกันโซนนี้นะครับเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ผมก็ซื้อนะครับ ก่อนหน้านี้ผมซื้อแต่ซื้อได้ไม่เยอะ แต่เพิ่งมาอัดตอนนี้ผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมอยากบอกไว้เลยว่า Baby Doge นะ ผมผมลง Baby Doge นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าเงินของคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่าแค่ไหน บางคนมีเงินทุนอยู่ หนึ่งพัน บาท เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นสัก เก้าร้อย บาท อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีก อีก อีกหนึ่งบาท อีก อีกห้าสิบตังค์ไปลงตัวอื่น ลง Dogecoin ลงชิบะ หรือว่าลงอะไรแล้วแต่ แต่บางคนเนี่ยมีพอร์ตเป็นร้อยล้าน อ่า มีเปิดมีคนพอร์ตเป็นร้อยล้าน มีพอร์ตเป็นสิบล้าน อ่า เก้าล้านเก้า เก้าล้านเก้าเก้า อ่า ลงทุนในนี้ อ่า อีก อีกกี่แสนไปลงทุนตัวอื่นเนี่ย แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะให้นิยามมันเป็นแบบไหนนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดถึงนี้ก็คือถ้ามันหลุด สามพันแปดร้อย ก็พูดไปแล้ว ถ้าหลุดแนวรับที่สำคัญต้องดึงขึ้นกลับไม่ได้ แต่ตอนนี้เรามาดูล่าสุดเลยนะครับ ผมจะทำกราฟ Baby Doge ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเพื่อนๆที่ติดตาม Baby Doge จะได้ดูเสร็จแล้วก็ไม่ต้องดูต่อนะครับ โอเค ตาม frame ของ week นะครับ ตาม frame ของ week Bitcoin ใกล้ที่จะระเบิดแล้วเพื่อนๆ ดู week ก่อนนะ สัปดาห์ ก่อนหน้านี้ที่ผมคาดการณ์ไว้ตั้งแต่โซนนี้ที่ผมเริ่มทำคลิปอย่างอย่างอย่างจริงจังและบ้าคลั่งนะครับผมจะขึ้นจะลงผมก็ทำนะครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปก็ถูกถูกทุกอย่างเลยนะ ถูกทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้เราจะไม่มีคำว่าดอยแล้วกันมาบอกมาด่าเรานะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เพราะปัญหาของคุณนะครับ คุณไปซื้อเอาเองนะครับผม เอ่อ โซนนี้นะครับ ถามว่าลงรับได้ลึกตรงไหนนะครับ จากใจก็อยู่ประมาณโซนนี้ สามพันสี่ร้อย นะครับ ไม่ควรหลุดแล้วนะครับเพื่อนๆ ชั่วโมงนี้ ถ้าเกิดบิตคอยน์ไม่หลุด หลุดมา สาม สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปด นะครับ น่าจะไม่หลุด แต่ถึงบิตคอยน์หลุดเขาก็ขึ้นตัวเดียวก็ได้นะครับเพื่อน ขึ้นด้วยตัวเองก็ได้ แท่งนี้นะครับ อาจจะถอยลงมาหมดเลยเป็นไส้แบบนี้ก็ได้นะครับ สามพันสี่ร้อย แต่ผมคิดว่าวันนี้เขาน่าจะเทคขึ้นกลับไปตรงนี้ได้นะครับ แนวต้านก่อนหน้านี้นะครับ ตามไส้ ถามว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ สามพันแปดร้อย หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูให้นะครับ ประมาณ สี่พัน นะครับเพื่อนๆนะขอต้องถอยขึ้นไป นี่คือ time frame ใหญ่นะครับ มาดู time frame ของเดือนของเดือนก่อนนะครับ โอเค เดือนก็ถูกต้องแล้วนะครับ มันก็ต้องถอยลงมาบ้างเป็นธรรมดา แนวต้านของเดือนนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แนวต้านของเดือนก็ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นผ่านไปนะครับ ขึ้นขึ้นผ่านไปแล้วก็ลงกลับมา สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ แนวต้านนะครับเพื่อนๆนะข้อยอดนี้นะครับ รอบนี้ถ้าเกิดทะลุตรงนี้ได้ก็บินเกิน ห้าพันสองร้อย อยู่แล้วนะครับ ผมจะไปดูกราฟของ สี่ ชั่วโมง โอเคก็สวยครับ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง เดี๋ยวดูให้นะครับ เอส หนึ่ง จะทำเป็นองศาแบบไหนได้บ้าง เพื่อนๆสังเกตลักษณะแบบนี้ไว้นะครับ เอส หนึ่ง นะครับ เรามาดูเป็นตรงนี้กันนะครับ เรามาดูเป็นตรงนี้กัน สามเหลี่ยมนะครับ เป็นการเคลื่อนที่ของราคาบีบแคบเพื่อลงต่อ หรือเพื่อขึ้นต่อนะครับ นี่กราฟของ Baby Doge นี่คือผมทำจากตัวเองนะครับ ไม่ได้เรียนรู้จากใครนะครับ พูดตรงๆ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่เคยรู้จักมันมาก่อนด้วย แล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์ว่าใช่สิมันผ่านมาแล้ว แต่ตอนนี้มันไม่ได้ผ่าน มันอยู่กับปัจจุบัน แต่เราคิดว่ามันจะต้องลากไปไหนนะครับเพื่อนๆ ถ้าลงมาก็ สามพัน ยังไงเราก็ขาดกำไร คนไหนที่ติดดอยถ้าคุณไม่ถัวถัว ราคาคุณก็ไม่ต่ำลงมา ก็มัวแต่บอกว่าฉันติดดอย ห้าพัน อุ้ยฉันติดดอย สี่พัน ก็พูดอยู่แต่อยู่อยู่แบบนั้นแหละพูดอยู่ทั้งวัน แล้วทำไมไม่เอาเงินทุนมาถัวเฉลี่ยตรงนี้ให้ต้นทุนมันขึ้นไปแล้วเด้งรับ แล้วก็ไปขายมันอีกเพราะว่าทุนขาดทุนไม่ได้นะครับ เพราะคุณไม่กล้าเพราะว่าต้องย้อนกลับมาครั้งแรกว่าคุณซื้อเพื่อเก็งกำไร ไม่ใช่ซื้อเพื่อลงทุน เพราะทำเป็นเก่งซื้อตรงนู้นขายตรงนี้กลับไปกลับมาสุดท้ายมันก็รวนนะครับ เก่งได้แค่ไม่กี่ครั้งผมบอกไว้นะครับนะครับผม แต่โอเคถ้าเกิดคุณคุณซื้อโซนนี้แล้วคุณไม่ขายตรงนี้ไปก่อนเนี่ยหมดเลยหรือว่าขายแต่ครึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆนะบริหารกันเอาเอง ดังนั้นแล้ว สี่พัน นะครับ สี่พัน ง่ายมากนะครับสำหรับการการที่ไปนะครับ บวกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันง่ายมากสำหรับตลาดคริปโต ลงก็ได้เหมือนกัน มันขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะลงสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วช่างมันสิครับให้มันลงมาสนใจอะไรมันนะครับ แต่คนที่ได้ตรงนี้ยังได้อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นี่คือหลักการนะครับ ก็ถ้าดูแล้วน่าจะขึ้นกลับไป test ไป test ที่เส้นแนวนี้ได้วันนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ประมาณสัก สามพันเก้าร้อย นะครับ สามพันเก้าร้อย ที่เขาจะขึ้นไปได้นะครับโซนต้านตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดยืนตรงนี้ได้แท่งเทียนหลีกหนีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะบินขึ้นไปที่ สี่พัน สี่พันหนึ่งร้อย แล้วก็ไปที่ สี่พันสามร้อย สิ่งที่คุณต้องเจอตรงนี้นะครับ เวลานี้เลยนะครับ ก็ประมาณ สามพันเก้าร้อย ตอนนี้ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย อีก สองร้อย จุดนะครับ ไม่มีปัญหาครับสำหรับ Baby Doge นะครับ แล้วก็จะยิงขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แท่ง เอส หนึ่ง ตอนนี้ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ แล้วพอเปลี่ยนไปแท่ง สิบสอง ก็จะยืนเหนือเป็นแบบนี้ อ่า นี่คือผมเดาเลยนะครับ เพื่อนๆจะเป็นแบบนี้ นี่ก็เรียกว่าเราซื้อก่อนที่จะให้รู้ว่าแท่งนี้เป็นเป็น price action ก็ต้องเป็นแบบนี้สิครับ อ่า นี่คือความคลาสสิกที่คนไม่รู้ แต่ผมรู้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นแท่งต่อไปแบบนี้ นี่คือเดานะครับเพื่อนๆ แล้วเรามาดูอดีตแท่งแบบนี้มันจะเป็นลักษณะแบบไหน อ่า เพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือไม่ นี่คือการกลับตัวนะ นี่คือการกลับตัวขึ้นนะครับ เราก็ดูไปดูไปนะครับเพื่อนหาดูแนวทางให้ให้เข้าข้างกับตัวเองที่เราซื้อนะครับ อ่า นี่สามพันเจ็ดนะครับ กรอบนี้โอเค ถามว่าเป็นจุดซื้อได้ไหมสำหรับผมเนี่ยไม่น่าเกลียดนะครับ ซื้อทุกราคาอยู่แล้วนะครับ โอเค เป็นลักษณะแบบนี้ เพราะงั้นแล้วเราคาดหวังว่ามันจะขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ไปดูตาม frame เอส สี่ เอส สี่ ก็สวยนะครับ เอส สี่ ก็เกิด price action เกิดขึ้นแล้ว double สองครั้งนะครับ double สองครั้งก็จะเป็นลักษณะโซนแบบนี้ โซนแบบนี้ โซนแบบนี้นะครับ คุณจะกลัวอะไรครับผม เอส สี่ ถามว่าแนวต้าน เอส สี่ อยู่ตรงไหนนะครับ อีกประมาณสักตอนบ่ายสามบ่ายสองนะครับ ก็อยู่โซนนี้ สี่พันสองร้อย ถ้าเกิดว่าตลาด rebound ขึ้นกลับแรงเขาก็จะขึ้นไปที่ สี่พันสองร้อย ได้นะครับผม โอเค นี่คือกราฟของ Baby Doge นะครับ Baby Doge ก็ผมมองไปต่อนะครับเพื่อนๆ ส่วนชิบะอินุอยู่นิ่งนะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ เอ็ม สาม นาที โอเค เดี๋ยว เอ็ม สาม นาทีก็จะขึ้นไปที่ สามเจ็ดหกหนึ่ง นะ แนวต้านนะเพื่อนๆนะ สามเจ็ดหกหนึ่ง แนวต้านเดิมนะครับ ดู เอ็ม สามสิบ ก่อนนะครับผม เป็นจุดซื้ออีกชุดหนึ่งนะครับผมโซนนี้นะครับ ก็น่าจะเบรกขึ้นไปที่ สามพันเก้าร้อย ได้นะครับ เพราะว่าหลีกหนีเส้น สามสิบ แล้วนะครับทำไมต้องหลีกหนีเส้น สามสิบ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเจอต้านที่ สามพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อย ของของ เอช หนึ่ง นะครับผม เอ็ม สามสิบ ก็ต้องยิงขึ้นไปตรงนี้แล้วก็อาจจะย่อลงมาไซด์เวย์ขึ้นนะครับ นอกจากมีข่าวขึ้นแท่งแท่งยาวแบบนี้นะครับ นี่คือกราฟของสำหรับ Baby Doge นะครับ ติดดอยแค่ให้นะครับผม แค่วางหน้าตักนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินอยู่ หนึ่งพัน ในสุดชีวิต แล้วก็ไม่มีเงินตัว แต่ถ้าเกิดมีพันหนึ่งอ่ะซื้อไปก่อน ครั้งที่สองก็อัดไม้ละหมื่นสองหมื่นก็ลงมาแล้วครับต้นทุน แต่ถ้าเกิดราคาลงอีกเราก็ขาดทุนนะครับ นี่คือหลักคิดนะครับ หลักคิดนี้ไม่ใช่หลักคิดที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่ลงทุนและผิดพลาดซื้อขาย ผมคิดว่าความคิดผมเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ พูดตรงๆนะครับผม เราลงทุนความเป็นเจ้าของ ลงทุนในธุรกิจ เราลงทุนตั้งแต่มันเน่ามันแย่ ลงทุนตั้งแต่คนไม่ติดตาม ลงทุนคนตั้งแต่คนที่ติดตามติดตามทวิตเตอร์แค่หนึ่งล้านคนนะครับ แล้วธุรกิจก็ยิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ธุรกิจก็ยิ่งเติบโต ยิ่งเข้าไปขอเข้าร่วมของ Binance Robinhood หรือกระดานเทรดต่างๆใหญ่ๆ เขาไม่ได้แค่ต้องการเข้ากระดานเทรดยังไง การเข้ากระดานเทรดใหญ่หมายความว่าบ่งบอกถึงความต้องการซื้อต้องการขาย เพราะมันต้องเอาไปซื้อเอาไปขายในตลาดแลกเปลี่ยน ถ้าเกิดคุณมัวแต่เออฉันจะอยู่ดั้งเดิมอยู่ โอ เค อี เอ็กซ์ ฉันจะไม่ไปไหนเลย คุณก็ได้แค่ตรงนี้ราคาแล้วก็มาช่วยซื้อคุณนะเพราะคนอีกทั้งโลกใบนี้เขาไม่รู้ว่าจะต้องซื้อที่ไหน แต่ถ้าเกิดเข้ากระดานใหญ่คนมีคุณภาพ เก้าสิบ ล้านกว่าบัญชีที่อยู่ใน Binance แล้วต่อไปมันต้องเป็นร้อย สองร้อย สามร้อย ใน Binance เติบโตอีกเป็นสิบเท่าตัว แล้ว Baby Doge ถือไปตั้งห้าปีสิบปีแล้วราคาสูงมันไม่หายไปเหลือสามตัวสองตัวแล้วอ่าแต่วันนี้ที่เราไปไม่ได้เพราะเรามัวแต่โฟกัสราคาที่เราซื้อแล้วขาดทุนนะครับ ผมซื้อขาดทุนผมทุนขาดทุนได้เป็นแสนสองแสนผมซื้อขาดทุนแสนสองแสนใช่ไหมครับแต่พอพลิกมาเป็นกำไรหลายๆแสนแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ขายเราก็ไม่ได้กำไร แต่ถ้าขายแล้วเราไม่เราก็ไม่ได้ขายถอนเงินเข้าในบัญชีเราก็ซื้อตัวอื่นลงทุนไปนะครับแล้วมันจะเกิดภาษีได้ไงนะครับคิดง่ายๆแบบนี้ แต่หลายคนบอกว่าเอออย่าลืมภาษีนะก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ทุกคนมีมีผู้จัดการ ส่วนตัวมีผู้ดูแลบัญชีส่วนตัวนะครับ สิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องยื่นนะครับนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจัดสรรกันเอาเองนะครับ ถามว่าเขาจะลงได้ตรงไหนนะครับสามนาทีเขาอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆกรอบนี้เลยนะครับกรอบนี้กรอบ สามพันหกร้อย นะครับอ๋อเนี่ย สามพันหกร้อย ลงมาแล้วนะครับก็อยู่กรอบนี้นะครับ สามพันหกร้อย สามพันแปดร้อย ก็อยู่ในแคปราคานี้นะครับไม่ต้องมาสนใจถ้าเกิดคุณซื้ออนาคตนะครับราคาไหนก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูกราฟเป็นเนี่ยก็ดีหน่อยนะครับผมทำคลิปทุกวันจะให้ผมมาบอกทุกคนได้ไง สองหมื่น กว่าคนพันกว่าคนที่ทักมาถามผมทุกวันซื้อตรงไหนตรงไหนผมด่ากลับทุกทีเลยนะครับคนไหนที่ติดตามผมน่าจะรู้ดีเพราะผมไม่สามารถแนะนำใครได้เพราะผมไม่มีใบอนุญาตถึงมีใบอนุญาตเนี่ยผมก็แนะนำไม่ได้หรอกจิตวิทยาลึกๆจริงๆอ่ะต่อให้ถูกต้องตามกฎหมายคุณไปบอกเขาตอนซื้อซื้อได้แต่พอตอนบอกว่าเออถ้าเกิดราคาหลุดตรงนี้ขายสุดท้ายซื้อสิบบาทลงเดือแปดบาทเอาตรงนี้เหมาะแก่การขายนะเดี๋ยวมันลงอีกเอาแล้วขาดทุนไปลงทุนไปหมื่นขาดทุนสองพันแล้วใครรับผิดชอบนักวิเคราะห์รับผิดชอบไหมผมไหมสุดท้ายแล้วลงทุนเองดีกว่าไม่ต้องไปพึ่งนักวิเคราะห์เผลอๆค่าคอมได้เขามากกว่านะครับนี่กว่าไม่คิด ตามเฟรม เอส สี่ เกิดขึ้นแท่งใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆ เอส สี่ เกิดขึ้นแท่งใหม่แล้วผมคาดการณ์ว่าน่าจะต้องขึ้นมากกว่าลงนะครับ เอส สี่ ตอนนี้นะครับ แท่ง สิบเอ็ดโมงนะครับผม เอส สี่ นะ ก็ลุ้นกันไป สี่พัน แล้วกันนะถ้าลงลงได้ตรงไหนก็ สามพันหกร้อย นะครับอย่าหลุดนะครับถ้าหลุดก็ต้องมาเจอกันที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโซนนี้พันสามพันนะครับเพื่อนๆพันสามพันนะครับ โอเคเดี๋ยวจะไปดูกราฟของตัวอื่นแล้วนะครับดูกราฟของ อ่า โดสคอยนะครับโดสคอยเดี๋ยวผมดูกราฟของ bitcoin ก่อนดีกว่าเอาดูให้เสร็จเลยเดี๋ยวเข้าไปดู bitcoin ตอนตอนท้ายก็แล้วกันนะครับถามว่าเขาจะลงได้ตรงไหนนะครับถามว่าเขาจะลงได้ตรงไหน ลงเนี่ยผมว่าตอนนี้มันน่าจะขึ้นมากกว่าลงแล้วนะครับถ้าเกิดบิตคอยย่อไอย่อย่อลงมาได้แต่น่าจะไม่หลุดแถวแถว โซนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆสองยอดแล้วนะนอกจาก test ครั้งที่สาม ศูนย์จุดหนึ่งสี่เก้า นะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับโดสคอยก็อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ ข้อลุ้นกันต่อไป นะครับห้าบาทต้นๆนะครับว่าจะปั่นตรงนี้ได้หรือไม่นะครับโซนนี้ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก ดอลลาร์นะครับแนวต้านถัดไปที่กราฟไปในสี่ชั่วโมงนี้ที่เขาจะวิ่งไปนะครับวันนี้ทั้งวันนะครับข้อ ศูนย์จุดหนึ่งหกศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหกศูนย์ นะครับก็ลุ้นกันต่อหวังว่าจะขึ้นกลับไป test ที่เส้นแนวนี้ได้นี่คือแนวต้านของ เอส สี่ นะครับ แล้วแนวต้านของ เอส หนึ่ง นะครับแนวต้านของ เอส หนึ่ง นะครับก็ผ่านต้านมาแล้วนะครับก็ต้องไปลักษณะแบบนี้ หนึ่งจุดหกศูนย์ ก็ถูกต้องครับแนวต้าน เอส สี่ แท่งของแท่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเขาจะต้องการที่จะขึ้นไปก็ต้องเบรกโซนนี้ได้นะครับแล้วก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับที่ หนึ่งจุดหก ศูนย์จุดหนึ่งหกสี่ นี่คือเราตอดจิตไปอยู่ยัง เอส สี่ ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องตอดตอดไปยัง Day Day เป็นแบบไหนแท่งเทียนกลับตัวหรือยังนะครับตอนเช้าต้องทุบก่อนแล้วดึงขึ้นกลับนะครับ Day แท่งก่อนหน้า นะครับ Day แท่งก่อนหน้าฟังผมดีๆนะมันเคยมีประวัตินะครับ มันเคยมีประวัตินะครับ เพื่อนดูแท่งนี้นะ แท่งนี้นะ แล้วจะลากเป็นสีเขียวตรงนี้ตรงนี้เป็นสีแดงก็เกิด price action ตามไส้นิดหน่อยนะครับถามว่าอยู่ตรงไหน หนึ่งจุดหกแปด นะครับเพื่อนๆก็ลองไว้นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่สวยงามและคลาสสิกที่สุด นะครับ ส่วนชิบะอินุนะครับก็ราคาไม่ไปไหนเลยนะครับแค่กรอบอยู่แบบนี้นะครับ ข้อดีนะครับก็สวยงามนะครับยอดของยอด แนวต้านของ day นะครับอยู่ตรงนี้อาจจะมีการย่อปรับฐาน ศูนย์จุดสามหก นะครับหยาบเกินไป อ่าประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อย นะครับ สามพันเจ็ดร้อย เอาเป็นว่า step แรกก่อนแล้วกันสำหรับ พออยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆต้องให้ผ่านตรงนี้ได้นะครับผมวันนี้ต้องลากขึ้นไปที่ สามพัน ให้ได้ อ๋อ สามพัน นิดเดียวเองคงไม่ใช่นะครับไม่ได้ สามพัน นิดเดียวเองตอนนี้ประมาณสองประมาณร้อยจุดนะครับสามศูนย์เจ็ดศูนย์วันนี้ตอนนี้สองเก้าหกสี่ หกศูนย์ก็โอเคหนึ่งร้อยจุดน้อยไปนะครับดู เอส ซี เอส ซี หน่อย เอส ซี เขาจะขึ้นกลับไปที่ตรงนี้เพื่อนๆต้องผ่านตรงนี้นะครับเพื่อนนะ สามพันหนึ่งร้อย นะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับ สามพันหนึ่งร้อย จะไปได้ไกลแค่ไหน นะครับ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ สามพันหนึ่งร้อย นะครับสำหรับกราฟของ อ่า Baby Doge นะครับผม สามพันหนึ่งร้อย นะครับต้องกลับไปได้ได้นะครับถามว่ารับลึกสุดก็ประมาณสัก สองพัน เท่าไหร่ดีนะครับวันนี้ วันนี้น่าจะต้องไม่หลุดนะครับ สองพันแปดร้อยสี่สิบหก นะครับหรือว่าคุณอยากจะได้ไส้อีกครั้งหนึ่งก็ถ้าเกิดมันย้อนมานะครับประมาณสัก สองพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะครับราคานี้สวยงามมากนะครับนี่คือสำหรับกราฟของ Baby Doge ส่วน Bitcoin เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่ย่อลงมา สามพันเจ็ดร้อย สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน ที่ผมรอนะครับเดี๋ยวก็อาจจะมีฝั่ง Follow Buy ต้องอัดแล้วนะครับ นะครับผมรอจังหวะนิดเดียวนะครับเพื่อนๆเนี่ยโลสุดก็ สี่หมื่นห้าร้อย นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ดึงกลับไปในเดือนนี้ก็น่าจะลงอีกนานนะครับแต่ต้องทำให้ดึงนะครับเพื่อนๆเพราะทุกเส้นตามเฟรมนะครับไม่ว่าจะเป็นตามเฟรมเล็กๆก็ ต่ำมาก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 แล้วนะครับผมนะครับ เอส สี่ นะครับแนวต้าน เอส สี่ นะครับจะอยู่โซนนี้ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย น่าจะต้องขึ้นกลับมาได้นะครับผม โอเคนะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับ Bitcoin หวังว่าจะขึ้นกลับมาเทสวันนี้ที่ราคาตรงนี้ได้นะครับใครส่งอะไรมา ส่วนนี้นะครับผมนะ เอส ดับเบิลยู ดี โอเคนะ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย นี่คือ Bitcoin อย่าหลุดตรงนี้แล้วกันนะครับผม สี่หมื่นห้าร้อย นะครับแต่มองขึ้นมากกว่าลงนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมยังไงเดี๋ยวจะตามครับใหม่นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผม มีติดธุระครับผมสวัสดีครับ